หลังจากที่ขวดหยกสีแดงได้ปรากฏตัวออกมาในตอนนี้ก็ทำให้ปีศาจมาโรหิตตัวมันก็ตกใจมากๆก็ต้องรีบถามไปเลยว่าเจ้าเป็นใครมาจากไหนโดยราชาปีศาจผู้โหดเหี้ยมผู้นี้ก็ดูเหมือนว่าตัวมันจะรู้จักกับปีศาจมาโลหิตมาก่อนตัวมันก็ได้พูดบอกกับปีศาจมาโลหิตไปไม่คิดเลยว่าเจ้านาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาในตอนสงครามที่เกิดขึ้นในอดีตเจ้ายังสามารถมีชีวิตรอดกลับมาได้แต่ในตอนนี้เจ้าดันกลายมาเป็นผู้รับใช้ของไอเด็กมนุษย์เท่านั้นเจ้าช่างทำให้ข้าน่ะผิดหวังเลยซะจริงๆปีศาจมาโลหิตจึงทำให้ปีศาจมาโลหิตที่ยินคำพูดเช่นนี้แล้วตัวมันก็นึกออกเลยนะครับว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในขวดหยกสีแดงนี้มันก็คงไม่หนีพ้นไปจากพวกราชาปีศาจผู้โหดเหี้ยมแน่นอนแต่เนื่องด้วยที่ปีศาจมาโลหิตตัวมันก็จงรักภักดีต่อพระเอกมากในตอนนี้ก็ไม่ได้คิดจะทรยศต่อพระเอกแต่อย่างใดพยายามเข้าโจมตีต่อสู้กับราชาปีศาจตนนั้นไปนะครับแต่เนื่องด้วยที่ในความแข็งแกร่งของราชาปีศาจก็เรียกได้เลยว่าแข็งแกร่งมากๆตัวมันก็ไม่ได้มุ่งเป้าหมายไปหาปีศาจมาโลหิตแต่อย่างใดมุ่งเป้าหมายไปหาพระเอกแทนเพราะเนื่องด้วยในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกอยู่เพียงแค่ระดับกษัตริย์ขั้นกลางเท่านั้นนะครับในการที่จะสามารถจัดการกับพระเอกได้มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากเหมือนกันตัวมันก็พยายามพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแต่ถึงแม้ว่าจะพยายามเข้าโจมตีพระเอกไปก็ตามนะครับพระเอกก็ยังสามารถใช้พลังของเขาในการเข้าโจมตีต่อต้านการโจมตีของราชาปีศาจตนนี้เอาไว้ในตอนนี้พระเอกก็ไม่ได้คิดที่จะกลัวแต่อย่างใดนะครับพระเอกก็ได้สยะยิ้มขึ้นมาด้วยความสะใจมากๆก่อนที่จะทำการระเบิดพลังสายฟ้าของเขาควบคุมพลังจิตล้อมรวมเข้ากับอาวุธพิเศษในการเข้าโจมตีขวดหยกสีแดงนี้ไปนะครับแต่ก็ยังสามารถป้องกันการโจมตีของพระเอกเอาไว้ได้ตัวมันก็พยายามพุ่งเข้าโจมตีพระเอกกลับไปอีกค่ะแต่ยังดีที่มีปีศาจมาโลหิตนะครับตัวมันก็ได้ทำการเข้าโจมตีสกัดเอาไว้ได้ทันพอดีเพื่อช่วยเหลือพระเอกเอาไว้ทางฝั่งของนายน้อยโมลีตัวเขาที่มีความแค้นกับพระเอกมาในตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาพยายามฝึกฝนตนเองเพื่อก้าวข้ามผ่านและก็จัดการกับพระเอกให้จงได้แต่ทุกๆครั้งก็ไม่สามารถเอาชนะพระเอกได้เลยในตอนนี้ก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมตัวเขาที่สามารถเลื่อนพลังไปสู่ระดับกษัตริย์ได้ก็คงจะสามารถจัดการกับเอกได้แน่นอนในตอนนี้ระเบิดร่างวิญญาณขนาดใหญ่ของเขาในการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะโจมตีเข้าไปในรูปแบบไหนก็ตามพระเอกก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับพระเอกเพียงแค่สร้างพลังโรบาเลียขึ้นมายืนแอคแบบหล่อเท่ก็สามารถป้องกันการโจมตีของนายน้อยโมลี่ได้อย่างสบายเหมือนกับว่าการต่อสู้ของทั้งสองมันไม่ได้สูสีกันเลยแม้แต่น้อยนะครับจนสุดท้ายพระเอกก็ไม่ได้ทนอีกต่อไปพระเอกระเบิดพลังของเขาออกมาในการเข้าโจมตีสวนกับนายน้อยโมลี่ไปนายน้อยโมลี่ไม่สามารถป้องกันการโจมตีของพระเอกได้การโจมตีของพระเอกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับนายน้อยโมลี่ก็ถูกการโจมตีจนลอยกระเด็นออกไปกันเลยทีเดียวตัวเขาก็ได้รับบาดเจ็บหนักมากพอสมควรนะครับรับรู้ได้เลยในการต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ใช่คู่มือกับพระเอกอีกต่อไปนะครับถึงแม้ว่าเขาจะฝึกฝนเพิ่มความแข็งแกร่งมามากมายสักแค่ไหนก็ตามแต่สุดท้ายคนที่ยืนอยู่จุดสูงสุดของเขามันก็ยังเป็นพระเอกอยู่ดีและเพื่อจัดการกับราชาปีศาจให้จงได้พระเอกในตอนนี้ได้ระเบิดพลังสายฟ้าของเขาหลอมรวมเข้ากับอาวุธวิเศษมันก็จะเป็นดาบสนิมของเขานั่นเองในการเข้าโจมตีราชาปีศาจผู้โหดเหี้ยมไป ถึงแม้ว่าราชาปีศาจจะสามารถป้องกันการโจมตีของพระเอกได้แต่มันก็ทำให้ตัวเขาตกใจมากพอสมควรเหมือนกันถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกแล้วอยู่เพียงแค่ระดับกษัตริย์ขั้นกลางเท่านั้นแต่ก็ยังสามารถต้านทานการโจมตีของเขาได้เด็กคนนี้ช่างมีพรสวรรค์แข็งแกร่งมากๆแข็งแกร่งเกินกว่ามนุษย์ปกติที่จะสามารถทำเช่นนี้ได้ตัวมันก็รู้สึกหวาดกลัวพระเอกมากพอสมควรแล้วนะครับในตอนนี้ซึ่งมันก็ไม่ใช่เพียงแค่พระเอกเท่านั้นมันก็ยังมีปีศาจมาโรหิตก็พยายามที่จะระเบิดพลังของเขาออกมาในการเข้าโจมตีขวดหยกสีแดงไปเพื่อทำการช่วยพระเอกในการจัดการกับราชาปีศาจผู้เหี้ยมตนนี้ให้จงได้เพราะถ้าเกิดว่าพวกเขาร่วมมือกันในการต่อสู้ก็อาจจะสามารถเอาชนะได้นั่นเองนะครับพระเอกก็พยายามรวบรวมพลังของเขาอีกครั้งรวมถึงปีศาจมาโลหิตก็เหมือนกันทั้งสองร่วมมือกันในการเข้าโจมตีขวดหยกสีแดงตนนี้ไปนะครับจนท้ายที่สุดแล้วราชาปีศาจผู้เหี้ยมมันก็ได้ทำการเอาจริงจนได้นะครับในตอนนี้ก็ได้กลายร่างขึ้นมาเป็นร่างมนุษย์อีกครั้งจะเป็นร่างที่มันได้ขโมยมานะครับผมได้นำเอาร่างวิญญาณของตัวเองเข้าไปใส่ในร่างมนุษย์นี้ก็จะทำให้มันมีอิสระในการต่อสู้มากยิ่งขึ้นมันก็จะแข็งแกร่งมากกว่าร่างวิญญาณที่ได้ใช้ก่อนหน้านี้นะครับตัวมันเองก็ไม่รอช้าในการเข้าโจมตีพระเอกและก็ปีศาจมาโลหิตไปแต่ก็ยังไม่รู้ผลนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี หน้าคลิปหน้าตอนล่าสุดมาแต่เราจะรีบไปให้ทุกคนได้ดูเลยแล้วกันนะครับส่วนเรื่องอื่นที่ได้สปอยไว้ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะครับผมเดี๋ยวจะรีบทำให้ทุกคนได้ดูทุกเรื่องเลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าตอนล่าสุดมาจะรีบแปลแล้วก็ลงให้ทุกคนได้ดูครบทุกเรื่องแน่ๆนะครับผมสำหรับ อี พี ในคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย